เอาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมนะ มื้อนี้ก็ได้ขึ้นป่าอีกทุกคน มื้อนี้ขึ้นไปสองคนนะ กับบ่าวทอง แต่บ่าวทองก็เพิ่นขึ้นก่อนเลย แต่เช้านี่ ทีแรกเขาว่าไม่ได้ไปเลย แล้วเราขึ้นไปก่อนวะ แต่ก็เพราะไปผู้เดียว ข้อยก็ยังมีผู้ว่าไปไม่ได้ไป ก็ตอนแรกว่ามันว่างก็เลยไป นี่ก็ 17 โมงปลายๆ แล้ว ยามแลง นี่ขี่รถจักรไปคือเก่านี่ละ ไปผู้เดียวเลย บ่าวทองกับเพิ่นไปแต่เช้านี้ เขามาเก็บมาคำสอนเพิ่นได้ชวนเพิ่น เพิ่นละไปบ่ ไปหนู ไป
ไปเลย
ไปป่า
ป่าเขามึงรอ
โย มันหาก็ว่าง เนาะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว เมยอยู่
โอ้ นั่นเต็มลง
ไปก็เพิ่น
ไม่
ไปก่อนละ
มันไปเช้านี่ ไปทุกคนเอ้ย ออกเดินทางเลยบัดนี้ ช่วยสังเกตกับเพิ่นก็บ่ไปซ้ำ เพิ่นเมยเพิ่นเอา ลุย เอา ลุยผู้เดียวเลย ทางทีมงานท่าก่อนละผู้หนึ่ง ทีแรกว่าจะไปมื้ออื่นนะ มื้อนี้ว่างทุกคน ตอนแรกไปเลยใช่ปะ เช้าพอดีเลย จอบไข่เลย เอา นั่นเลยกับผู้ละปะนี้ พบพอเดียวบนที่พักเฮาทุกคน ค่อยขับรถก่อนบัดนี้ ยามมันค่ำเนี่ย ต้องไวอยู่เลย นี่ก็ให้จะมืดคักแล้วทุกคนเลย ไปจะฮอดแล้วบ่อนนั้นก็เข้ามานี่ก็ได้ จับบ่าวทองเพิ่นนอนเถอะเนาะ เดี๋ยวรถเฮาไปนี่ก่อน หม่องค่อยนอนเนาะ ก่อนนี่ก็พันเกตนะ ว่าคำสอนนะ เห็นเพิ่นเฮานี่ เพราะว่าโคตรโมยเฮากะเป็นแถวนี้นะ บ่เห็นบ่าวทองครับทุกคนเลย จักเพิ่นนอนอยู่ซิเลย นี่ก็บ่เห็นรถจักรเพิ่นก็นอนนี่ก็ได้ ค่ำมืดเลยมาหาพี่ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งห้อยรถเพิ่นก่อนทุกคน เอาเพิ่นขึ้นไปนอนอยู่ ทางห้วยติวผู้บ่ ทีนี้เนี่ยบ่เห็นนะบางทีก็ไปนอนทางห้วยติวประมาณนี้แหละคันเพิ่นไปนอนก็ได้ เดี๋ยวเลาะหา ห้อยรถก่อน เข้าไปทางเลยคันเพิ่นละมาทางนี้นะ บางทียันเพิ่นไปนอนนำบ้าคอนวันเพื่อจัก ธรรมนาอยู่พูดละทางมาพู ว่านอนอยู่ห้วยติวบ่เอาคอยนะ แต่มาห้วยติวนี่บ่เห็น จะคนไปทางเลย เอามากะไปหากะมีเห็นช้ำมาทอกกันทุกคนเลย ถือเพิ่นกี่โต๊ะเลยรอบนี้ คือทองกี่โต๊ะแล้ว คนว่าน่ะมานอนห้วยติ้วเด้อว่ามาก่อนเพิ่นไปชวนคนมื้อเช้าแต่ค่อยเข้าวิมื้อเช้าแล้วได้มา ตอนแรกจะได้มานำอยู่ดอกว่ะ มาบัดหาบ่เห็นว่ารถก็บ่เห็นจักเพิ่นไปนอนทางเลย ว่าจะนอนห้วยติ้ว เฮา ก็มานอนห้วยติ้วนี่ล่ะเฮาก็หาบ่ทองเห็นแล้วก็มานอนอยู่ตามห้วยติ้วทุกคน หรือเฮานอนมากับเขาว่าคำสอนบ่เกได้ละนอนผู้เดียว ไปมานอนนำบ่ทองมากับบ่ทองกันละ แต่บ่เห็นบ่ทอง จักคนไปทางเลย บ้าหังแหน่เลย บ่จุด บ่พิกัดเธอเลยวัดนี้มาอยู่ทุกคน บ่เด้อ FC ทุกคนบ่ทองกี่โต๊ะอันนี้ มีฮอดรถไถขึ้นเหนือโอ้ยเชอะ แต่บ่ทองมันขี่รถจักรมารถไถนะคันหนึงขึ้นเหนือพู้ห้อยขาไปละห้อยขาขึ้นพู้ มันห้อยเตยพู้ละ ฮะมาหาแล้วก็ดังฟืนดังไฟไว้ ไปหาไรมองหากินข้าวแรงก่อนทุกคน กินข้าวเลย หาก็มาห้อยกินนี่โลดมาตัว ข้าวกระจานมาละ มาเลย เอาวันนี้ไผ่กาถือว่าติดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวออกไปหากินก็ทุกคนเลย ไปหาไล่มองละมองปลาซิว ดูมันจะถึกหรือเปล่า ปลาก็ได้ นอนหัวตีอยู่นี่ มองมันใหญ่นี่ เชื่อโลกคนเนอพุ่นละ ไปไหลเลย ช้าเอาปลาก็ได้ ช้ากลางคืน นี่ตัวใหญ่ นี่แต่ปลาซิวน้อยธรรมดาซิ แห้งอะทุกคน มีปลาอยู่ล่ะ ไม่มีแต่ใบตอง เวลาโตเท่าละ นี่ดิปลาหาสากันนี่ทุกคน อีพอกินแล้วได้นี่ มาทอดอ่างนี่ มีสะนองเนื้อนี่ก็มันแห้ง อาจจะพอกินนี่แล้ว เห็นโตเติบ นะ ไปวันนี้น้องนี่ถือว่าเอาหมดทุกคนเลย เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เนื้อที่เชื่อมองพร้อมกันได้เชื่อก็ได้ กันปลาได้หลายก็ไม่ได้เชื่อนะพอกินแล้วก็ย่าปลาก็ได้ เดี๋ยวก็มาสะน้องนี่ทุกคนเลย ปลาจิ้วเข้าเห็ดหลายตัวอยู่นะ จะมีหลายตัวนะอยู่ทางที่ก็มี เห็นนกกับตัวปลา จับก็ไม่ได้เชื่อทุกคนเลย มารอบนี้นะ เยอะก็ไม่ได้มา มากับมือเนี่ยละ น้ำก็แห้งนะทุกคน นี่น้ำก็ได้ นี่เลย ขาวๆมัน ลายเติบน้องนี่ มีแต่ปลาซิวเข้าทั้งหมด นี่ปลาที่เราสะทุกคนสองอ่างได้ประมาณนี้มีแต่ปลาซิวเข้าได้ แต่ว่าโอเคได้สำนี้พอกินจะ เลยกินอีกมาหลายเติบได้นี่ เดี๋ยวมันน้อย เอ้าปลาดุกไปเจอแล้ว ปลาดุกไปแล้ววะปลาดุกสองตัวทุกคนเลย ไกลไปแล้ว โอ้ยังน้อยลูกน้อย ฮะเมื่อหายอยู่กินก่อนมาเลย ได้กับข้าวแล้ว มาฮอนบอนทุกคนเลย มีเสียปลาแกงก่อน เอาจีแกงเอาได้ มันจะหมดบ่ ปลายังมันน้อย เจอกับปลาทองขี้โต๊ะก็เป็นทุกคนเอ้ย ขี้โต๊ะคืนบ่ <laughs> มาดีเห็นเพื่อนนี่ ปลาก็ ถือว่าสุดยอดแล้วทุกคนในชำนี้นะ ไม่หลายเติบ เดี๋ยวสิมาปรุงเครื่องก่อนแกงก่อนบัดนี้ โอ้ยเทียมนะ เป็นแต่ความอยู่ป่ะ มองกับโฟเตอร์ทุกคนเดี๋ยวปลาลงก่อน แกงหมดเลย น้ำลายพวกเราทุกคน น้ำกินอยู่ข้างหม้อเดี๋ยวเอาพักก่อน พักเสื้อก่อน อันนี้ผักขมิกนะ ซื้อแกงปลาทุกคนเลย ผักขมิกกับหากระป๋อง ชิมก่อน โอ้น้ำใสจึงลิงอยู่ เสียบอยู่บ่ล่ะ จางทุกคน พอนะ ยังเปิดปลาน้อยช่ำ โอ้ย เต็มถ้วยคักขนาด ก่อนกินข้าวกัน จำกันทุกคนเลยจำไว้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่งกินก่อน นะเจ้าที่เจ้าทานเจ้าพ่อเจ้าเขากินข้าวแรงลูกอมลาน มาหาอยู่หากินนี่ละมากับมาผู้เดียวได้ กินข้าวแรงกับแกงปลาไปซะเอากินนี่ มากับหาอยู่หากินกับเฮ้ยสุกเฮ้ยมานได้เฮ้ยสุกเฮ้ยลาบใหญ่นี่ได้ เนื้อใหญ่แน่หมูป่าเฮ้ยมันมานแน่ เอาอยู่ดีมีแห้งมากับรถจักรคันหนึ่งคนผู้หนึ่งเอามาทุกคนกินข้าว แกงปลาซื้อผักขมิก บ่งกับบ่งใหญ่ละ หอมมั้ย หอมผักขมิก รสชาติสีส้มๆไปนะทุกคน ข้าวกับข้าวเย็น ຄັກເດ້ กินข้าวผู้เดียวอยู่ป่าคักเลยทุกคน ปลาซีก็ตัวใหญ่หมดเลย บางทีกินข้าวยากทุกคน ออกไปหาการอยู่จักเลย ก็เบิ่งเดือนแจ้งนี่ มีไป เดือนมืดน่ะไป ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ก็ได้ไปก็ได้ ดีเราไปหาเช้าเลย ข้าวก็จามละ ทำก็หุงแล้วเข้าก็ได้ แล้วมันก็เช้านี่เด้ ข้อยก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวลงไปหาผู้เปนอนก่อนทุกคน ลงไปนอนผู้เปอยู่พุ้น แคมห้วยพุ้น นอนอยู่นี่ละยุง เวลาฟืดมอดผัดยุง นอนจะนอนได้นอนพื้นนี่นะ แต่มีเขตอู่นะ เฮาลงไปผู้อู่อยู่พุ้นละ ບ່ອນเฮานอนอยู่แต่เก่าพุ้น นี่นอนยามฝนทุกคนเลย คักนอนยามฝนนะ มันกันฝนได้ผนังนี่ ผนังถ้ำนี่นะ สบาย หลังจากที่ผูกเปเพิ่นแล้ว ประมาณ 10 โมง 11 โมง ออกไปการอยู่แถวหนองคาน้อย ค่อยไปหา ลัดแรกมันเห็นมันโก้มันก็ออมเลย ยันเห็นย่านเปลือเฮากิน เดี๋ยวไปเยี่ยงลองเบิ่ง เอ้า ไปผูกอู่ก่อน เปก็ถือว่าพูดแล้วทุกคนเลย เงียบสงัดเลยมื้อนี้ บ่มีเสียงบ่เลย มีแต่ยุงนี่ <laughs> 9 โมงละ 21 โมง 21 โมง 17 ถ้าบ่ายโมงบ่าย 2 ทุกคน ออกไปหาการ หรือ 5 โมงพุ้นละ ไปลัดเช้าเลย คันนอนหัวเมอนะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ ค่อยเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่ใน EP หน้าทุกคน